สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงดาวสองดวงที่โคจรมากุมกัน หรือมาอยู่ร่วมเรือนเดียวกันในราศีกรกฎ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ซึ่งก็คือดาวศุกร์ที่เดินถอยหลังมาจากเรือนราศีสิงห์กลับมาอยู่ที่เรือนราศีกรกฎ และดาวเกตที่เดินมาจากราศีสิงห์ไปสถิตในราศีกรกฎเช่นกัน ในช่วงเวลาดังกล่าวนี้จะมีปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาทั้ง สิบสอง ราศีอย่างไรบ้างนั้น มาดูกัน และก่อนจะกล่าวถึงผลที่จะเกิดขึ้นกับชาวลัคนา สิบสอง ราศีนั้น ทางโบราณจารย์ก็จะมาพูดถึงในแง่มุมของสิ่งที่ไม่อาจจะสัมผัสได้ หรือไม่อาจจะคาดคิดมาก่อน ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องแปลกๆ หรือออกแนวลี้ลับ ซึ่งอันนี้ก็เชื่อว่าคงมีหลายท่านที่มีประสบการณ์ด้านนี้มาบ้าง ส่วนท่านที่ไม่เชื่อถือหรือมองว่าเป็นเรื่องเหลวไหลไร้สาระ ก็ฟังเอาสนุกสนุกก็แล้วกันนะครับ ต่อไปเราจะมาทำความเข้าใจความหมายของดาวศุกร์และดาวเกตเพื่อเป็นการปูทางกันก่อนนะครับว่าดาวทั้งสองดวงนี้มีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง เริ่มกันที่ดาวศุกร์หมายเลขหกจะมีความหมายในเรื่องของกิเลสความอยากความโลภหลงในด้านความรักทรัพย์สมบัติ ถ้าเป็นสถานที่ก็เป็นธนาคาร สถานีโทรทัศน์วิทยุ โรงแรม โรงภาพยนตร์ ห้องคลอดทารกในโรงพยาบาล โรงละคร โรงเรียนนาฏศิลป์ ผับ บาร์ สโมสร ถ้าเป็นบุคคลก็คือกวี ศิลปิน นักดนตรี นาฏศิลป์ สูตินารีแพทย์ ศัลยแพทย์ ถ้าเป็นสัตว์ก็พวกสัตว์ขนปุกปุยน่ารัก นก ปลาสวยงาม ส่วนดาวเกตหมายเลขเก้าจะหมายถึงเรื่องพิสดารพันลึก มหัศจรรย์ วิตฐาน ลึกลับ ถ้าเป็นคนก็คือหมอดู คนทรง นักจาริกแสวงบุญ นักเดินทางเผชิญโชค คนแก่ คนมีครรภ์ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า กระแสจิต หรือวิญญาณธาตุ ถ้าเป็นสัตว์ก็เป็นประเภทสัตว์เลื้อยคลาน เช่น งู จิ้งจก ตุ๊กแก พญานาค มังกร หรือสัตว์แปลกๆในตำนาน เมื่อได้ความหมายของดาวทั้งสองดวงนี้แล้ว เราก็จะนำเอาความหมายทั้งหมดมาตีความกันว่า ในเรือนราศีทั้ง สิบสอง ราศีนั้น ดาวศุกร์และดาวเกตที่ไปสถิตร่วมเรือนในราศีเดียวกัน คือราศีกรกฎนั้น จะส่งความหมายตามเรือนภพทั้ง สิบสอง เรือนภพนั้นอย่างไรบ้าง เชิญรับชมรับฟังกันได้นะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าโปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีน เมื่อดาวศุกร์และดาวเกตมาอยู่ร่วมในราศีเดียวกัน คือราศีกรกฎ ซึ่งเป็นราศีแม่ธาตุน้ำ และเป็นภพปุตตะหมายถึงบุตรบริวาร สิ่งที่ได้มาใหม่ สิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ และดาวศุกร์ยังเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพฤษภภพสหัชชะ หมายถึงญาติมิตรเพื่อนฝูง การเดินทางระยะใกล้ อีกทั้งดาวศุกร์ก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีตุลภพมรณะ หมายถึงสิ่งเก่าของเก่าการพลัดพรากจากลามรดกพินัยกรรม เมื่อเราได้รู้ความหมายของดาวศุกร์ที่มาจากเรือนภพสหัชชะ คือญาติมิตรพี่น้องเพื่อนฝูงการเดินทาง และดาวศุกร์ที่มาจากภพนะคือของเก่าสิ่งเก่า การพลัดพรากจากลามรดกพินัยกรรมแล้ว และดาวศุกร์ก็มาร่วมเรือนกับดาวเกตในราศีกรกฎภพปุตตะ คือบุตรบริวาร สิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ สิ่งที่ได้มาใหม่ เราก็จะมาวิเคราะห์และตีความหมายว่าจะมีเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีน ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้คือ ท่านชาวราศีมีน บางท่านอาจจะต้องมีการเดินทางแบบปัจจุบันทันด่วน เนื่องด้วยมีเหตุที่น่าตกใจเกี่ยวกับญาติมิตรบุตรบริวารที่อยู่ห่างไกลกัน เพื่อไปพบปะหรือร่วมงานบางอย่าง หรือบางท่านที่มีลูกน้องบริวารที่เคยอยู่ด้วยกันมานานแล้ว ได้ลาออกไปหรือจากไปแบบกระทันหัน แล้วท่านก็จะได้ลูกน้องใหม่เข้ามาทดแทนแบบทันท่วงที ก็เป็นได้เช่นกัน ส่วนในมุมมองทางด้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจิตวิญญาณ ก็จะออกมาในแนวของวิญญาณธาตุที่เป็นเด็กหรือผู้เยาว์วัย ที่เขาเหล่านั้นสถิตสถานอยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำทะเล โดยท่านจะมีการสัมผัสถึง หรือมีส่วนไปเกี่ยวข้องด้วย เช่น ไปท่องเที่ยวหรือได้บนบานศาลกล่าวไว้ เมื่อท่านได้ประสบความสำเร็จแล้ว ท่านก็จะต้องไปทำการแก้บนและทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้ ข้อความที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ เรื่องหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะบุคคลเท่านั้นนะครับ ขอย้ำว่าเป็นเรื่องเฉพาะบุคคล ไม่ได้กล่าวหมายรวมว่าจะเกิดกับชาวราศีมีนทุกๆคน ท่านที่เข้ามาชมก็ขอให้ใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ท้ายคำพยากรณ์นี้ทางช่องโบราณจารย์ก็ขอน้ำใจสักเล็กน้อยจากท่านที่เข้ามาชมฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ